ยุย่าเข้ามาเลยไปเลยไปไหนไปไหนเธอคือนางในฝันของเรานั้นราเชลไปรอบแป๊บอะไรหัวใจร้าย่าเมียได้ลงทองมีแผนี่ไปมีเมียใหม่แ่เลย เมาพูดจาไม่รู้เรื่องอย่ารู้ทันสิตัวท้าตัวท้าจะได้ฉันมาช่วยเธอตัวท้าเห็นไหมเห็นตังดีกว่าผู้หญิงใช่นไหมใช่โอ้นี่ช่วยด้วยไปหนีเลยเฮ้ยเฮ้ยโอ้นี่คุณหนีไปยังไหมไงเห็นใจง่ายเหลือเกินนะนี่ผู้ชายดีๆอย่างฉันหาไม่ได้แล้วใช่ผู้ชายดีดี ดีมากเมื่อเช้าตื่นมาหาไม่เจอเลยบรรจอกไปทุนละเงินคำนวณต่อไปไหนเฮ้ยตาดีเหลือเกินเละเยอะแต่งตัวหล่อด้วยแปลกมากเฮ้ยจะล็อกตอนเนี่ยคนเมาดูเธอคือนางใ่ฟันของเรานัิศราเชนเราเมาคอยทุกเช้าเย็นของเปิดประเด็นแยกยื้อ เรานั้นจะเ้าหกทีทก,กำลังจะมีที่เบียรน <c oughs> มีสองรถเป็นกฎคุนเทียน <c oughs> เราร่วมกันเขียนหนังสือ <c oughs> ยันต้องถา้าลอยคนกลาวหัน้องนา ผู้หญิงข้าใครจะแตกเฮเห็นไหมเมียคนอื่นยังไปจูบเขาอกเฮ้ยปล่อยเลยแต่จูบหุ่วยวดเลยวเจเจอะไรม่เคสบัดเ้าเสดพูดมากสบัดให้ลุดสบัดให้ลุดมาทำได้เด

มีสู้ครับมีน้องเดี๋ยังไม่ตรงเลยอ่าตายเราดด้วยเฮ้ยแล้วี